ครับ คุณนันกำลังเข้าไปในห้องหัวหน้าที่ดินครับ ได้ครับ ผมจัดการเอง คราวนี้ไม่พลาดแน่
สมิงมันคุยกับใครวะ หรือว่า นางลิสา เฮ้ยนาระวัง นั่น นั่น ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ โชคดีนะเนี่ยที่นายเห็นก่อน ไม่งั้นฉันแย่แน่เลย แล้ว นายมาที่นี่ได้ยังไงอะ
แล้วเธอมาที่ที่ดินทำไม
คุณนันเธอมาทำสัญญาซื้อขายที่ดิน
ที่คุณนิยมทำค้างไว้นะครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ คุณนันนรินทร์
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ว่ามันอุกอาจมากเลยนะ เสียดายที่ไม่เห็นหน้า
อืม
BugabooInter